สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนลงสูทของ ผู้หญิงและผู้ชายในเกม GTA V ไว้สำหรับถ่ายรูปนะคะ หรือว่า ไว้เล่นอะไรอย่างนี้เท่ๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย สูทของหญิงแล้วก็ชายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงสูทกันเลยนะคะ ก่อนแรกให้เราเปิด OpenIV มาค่ะ แล้วก็เปิด Edit Mode นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Mod Update เอ็กซ์ หกสี่ ดี แอล ซี Pack นะคะ แล้วก็ เอ็ม พี Apartment ค่ะ แล้วก็ ดี แอล ซี ก็ เอ็กซ์ หกสี่ แล้วก็ Model นะคะ ซี ดี Image ตามนี้เลยนะคะข้างบน แล้วก็เลื่อนลงมา จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่านะคะ แค่นั้น แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะลงเป็น สูท G-Gram นะคะ เดี๋ยวเราจะกด สีเขียวตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วเราก็กดอันนี้ แล้วก็เราก็ลงสูทที่เราจะจะใส่เลยนะคะทุกคน ก็กดคลิกที่ตัวสูทที่เราจะเอานะคะ แล้วก็กด Open เลย แล้วก็กด Save ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปดูที่สูทที่เราลงเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ นี่ก็จะได้อันนี้เป็นสูทของผู้หญิงค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูกางเกงของผู้หญิงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชื่อนี้จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็กดค้นหาตรงข้างๆ Edit Mode นะคะ Ctrl V แล้วก็กด Search ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอเขาสักครู่นะคะ จะโหลด แล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงอันนี้ตรงที่มี เก้าร้อย ไอเทมนะคะ ก็กดเข้าไปตามที่เขาอันนั้นมาให้เลย ส่วนตัวกางเกงนะคะ จะอยู่ตัวที่ ศูนย์ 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 นะคะ อันนี้เหมือนกันเลย เหมือนเมื่อกี้เราก็กดตรงสีเขียวข้างล่างนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วเราก็กดตัวเดิม แล้วก็อันนี้เป็นกางเกง แล้วก็กด Open นะคะ แล้วก็กด Save แล้วเราก็เข้ามาดูกันเลย มันจะ นี่ได้แล้วทุกคนต่อไปเราไปดูวิธีการลงสูทของผู้ชายนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยสูทของผู้ชายแล้วก็มาที่ เอ็ม พี Apartment เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เดียว ซี พี เอ็ก เอ็กซ์ หกสี่ Model ซี ดี Image แล้วก็อันเดิมนะคะ และแต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเข้าตรงเมลนะคะ แล้วก็เลื่อนดู นี่มันจะเหมือนเดิมนะคะ สิบเอ็ด สิบ ตัวนี้เราจะลงเป็นตัวนี้เหมือนเดิม อ่ะ แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิม ก็กดตรงเดิมนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะ อ่า ก็กด แล้วก็ Open แล้วก็กด Save เหมือนเดิม แล้วเราก็มาดูที่ตัวสูทของเรานะคะ ว่ามันเปลี่ยนหรือยัง นี่มันก็จะเปลี่ยนแล้ว แต่กางเกงของผู้ชายนะคะ มันไม่ยากค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในตรงนี้เลย เลขอะไรอ่ะ นี่เลขห้านะคะ แต่ช่างมัน อ่ากดเข้ามาแล้วก็เป็น ศูนย์ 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 ห้า เอ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดกดเข้าไป ก็ Open เลย แล้วก็ Save ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ว่ามันเปลี่ยนให้เราหรือยัง โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้าไปในเกมนะคะ ไปดูว่าสูทของเราตัวนี้มันได้ลงแล้ว แล้วก็ไปเลื่อนหาเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่า ตอนนี้ตัวว่า <laughs> พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาสูทกันเลยค่ะทุกคน เราก็จะมาดู ตัวละครของเรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราใส่ตัวละครให้น้องก่อนแล้วกันเนาะ น้องจะได้ดูดี อ่า ต่อไปเราก็เลื่อนมานะคะ แล้วก็ค้นหาสูทของเราเลยว่ามันคือตัวไหน ซึ่งเราก็จำไม่ได้ นี่เราก็เจอแล้ว สูทที่เราลงมาเมื่อกี้ก็จะอยู่ประมาณตัวที่ เก้าสิบสาม นะคะ แล้วก็ต่อไปกางเกงนะคะ กางเกงของน้องก็ นี่ตัวที่สิบหกค่ะทุกคนก็จะเป็น ถ้าสมมุติว่าเราลงมาที่ A นะคะ ก็จะอยู่ตัวแรก แต่ถ้าลงมาตัวที่ B มันก็จะอยู่สีที่สองอะไรแบบนี้นะคะ ก็เปลี่ยน texture เอา เปลี่ยนสีเอานะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ เป็นสูทของผู้หญิง ต่อไปเราก็มาดูสูทของตัวผู้ชายกันบ้างค่ะ เราก็จะเสกตัวละครผู้ชายออกมาเหมือนเดิม เอาก็กดเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ แล้วก็ใส่ตัวผู้ชาย ใส่ตัวละครให้น้องเหมือนเดิมก็ได้นะ น้องจะได้น่ารัก อ่ะ แล้วก็กด apply ไป ก็เลื่ ลื่อนหา เราก็เลื่อนหา เลื่อนหาสูทที่เราลงเนาะ สูทของผู้ชายอ่ะ นี่ไง ก็จะอยู่ตัวที่ร้อยกว่าเลยแบบนี้ ต่อไปเราไปดูกางเกงนะคะ หาแล้วกันเนาะ นี่เจอแล้ว ก็อยู่ตัวที่สี่สิบเก้านะคะ ถ้าลงตามแบบของเรามา ทีนี้เราก็ได้เป็นสูทที่เราลงมาเมื่อกี้แล้วทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ได้เป็น เป็นสูทของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ